ทัวร์ลงพุงครับกับนมตามะลินะครับกินฟรีเที่ยวฟรีนะครับขอได้เพียงเขียนจดหมายถ่ายรูปกับนมตามะลิเข้ามาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้โชคดีของเราวันนี้สวยใสไฮโซนะฮะชื่ออะไรครับ
คุณเล้งค่ะ
คุณเล้งนะฮะไม่ใช่เจ๊เล้งดอนเมืองใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะ เจ๊เล้งไปรษณีย์กลาง
เป็น เจ๊เล้งไปรษณีย์กลางวันนี้แต่งตัวสวยเลยนะฮะจะมาทานอาหารกับเราเขียนมาบอกอยากทานอะไรนะฮะ
อยากทานอาหารสไตล์ฟิวชั่นเนี่ยค่ะ ฟิวชั่นประเภทอาหารญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ
โอ้ยทั้งนั้นเหมาะเลยนะครับวันนี้นะครับผมก็ติดต่อร้านร้านหนึ่งไว้คุณผู้ชมก็ลองแวะมาลิ้มรสอาหารร้านนี้ได้เป็นอาหารฟิวชั่นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้อาหารก็จะสวยขนาดไหนถูกใจเจ๊เล้งหรือเปล่านะฮะหรือถูกใจพี่เล้งของเราหรือเปล่านะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าแต่ละจานเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเชิญเลยครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราก็เข้ามานั่งในร้านยาซาชิแล้วนะครับอยู่สุขุมวิทสี่สิบเก้านะครับคุณผู้ชมที่นี่จะมีอาหารญี่ปุ่นฟิวชั่นเยอะเลยทำไมถึงชอบทานอาหารฟิวชั่นครับที่เขียนขอมา
เออสไตล์ฟิวชั่นนี้ก็มีหลากหลายสไตล์แล้วก็รสชาติก็โอเคค่ะต่างต่างกันไปนะคะ
พี่ไม่อยากไปเที่ยวไหนเหรอรายการเรามีพาไปเที่ยว
ก็แดดมันร้อนนะคะกลัวแดดอะค่ะเดี๋ยวกลัวดำอะค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผู้โชคดีของเราค่อนข้างจะไฮโซหน่อยขอมากินอย่างเดียวนะฮะไม่ขอเที่ยวนะครับเอาล่ะเห็นที่บอกอยากกินอาหารฟิวชั่นญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ปิ๊งมาตรงหน้าเลยนะครับเป็นไงฮะพี่เล้ง
โอ้โห สไตล์ modern เลยค่ะ
โมเดิร์นเลยนะฮะชอบใช่ไหมฮะแบบนี้
มีสีสันนะคะ แล้วก็หืมน่าลิ้มลองจริงค่ะ
น่าลิ้มลองเลยนะครับทั้งหมดเจ็ดเมนูด้วยกันนะครับคุณผู้ชม
All you have to do is touch my hand to show me you understand. And that something happens to me that's some kind of wonderful. Now anytime my little world seems blue, I just have to look at you, and everything seems to be.
ถ้าเกิดอยากจะมาทานก็มาได้อยู่สุขุมวิทสี่สิบเก้าตรงนี้เองนะฮะทั้งหมดนี้นะฮะก็เป็น
ค่ะ ไม่เกรงใจแล้วนะคะ
ไม่เกรงใจแล้วนะฮะโอ้โหนี่นะฮะ แม่ ปิดท้ายด้วยนี่ฮะ เส้นอูด้งนะอันนี้ไม่ใช่สปาเกตตี้นะพี่เป็นอูด้ง
โอ้
เออเขาเอามาทำเป็นเหมือนสปาเกตตี้เลยแต่เป็นอูด้ง และนี่ครับของหวานปิดท้ายคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมมีสาวอีกนางหนึ่งมาเป็นไฮโซพี่น้องครับแต่ว่าน้องเนี่ยไม่กล้าออกเลยให้พี่มาออกแทน <laughs> สุดท้ายนี่เดี๋ยวแบ่งกันทานนะครับจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับแล้วก็ยาซาชิมอบให้นะครับอร่อยไหมครับ
ขอบคุณมากค่ะโอ้โหแจ๋วเลยค่ะ
แจ๋วเลยนะฮะถ้าคุณผู้ชมอยากมาแบบนี้นะครับเขียนจดหมายถ่ายรูปกับนมตามะลิเข้ามานะครับรับรองได้กินฟรีเที่ยวฟรีจริงไหมครับ
อร่อยมากๆเลย ค่ะ
จริงนะฮะนี่เอาทานเลยนะครับ
เพียงถ่ายรูปให้ดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นกับนมตรามะลิ แล้วส่งมาที่ตี๋อ้วนชวนหิว ตู้ปนสามสิบสามปนจยานนาวากรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์ภาพที่ถูกคัดเลือกโชคดีได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นฟรีสองที่นั่ง ห้ามใช้รูปถ่ายเดิมต้องถ่ายใหม่เท่านั้น ร่วมสนับสนุนโดย สลากออมสินพิเศษสามปีจากธนาคารออมสิน น้ำส้มสายชูตรา คิว พี Quality Express ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
แวะมาทานได้นะครับนอกจากอาหารอร่อยแล้วสวยด้วยแล้วก็รสชาติเข้มข้นมากเลยนะฮะยาซาชิเปิดวันไหนถึงวันไหนครับ
เปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ครับสองรอบนะครับสิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่งแล้วก็อีกทีถึงห้าโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งครับ
ครับหยุดวันจันทร์นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ดูเสร็จแล้วยังมาทานได้นะครับเราก็มีกระเช้านมตามะลิมอบแทนคำขอบคุณให้คุณเอกด้วยนะคร
หยุดวันจันทร์ครับ ขอบคุณคัรับ
บ โอ้ลืมถามไปแล้วถ้าเกิดเข้ามากินบอกว่าตี๋อ้วนชวนหิวพามากินนี่จะได้ลดไหมครับ
ยินดีครับถ้าคุณผู้ชมเพียงแค่บอกว่ามาจากรายการนะครับก็จะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับจากทางรายการครับ
โอ้โห
รายการนี้เป็นรายการทั่วไป